ต้องขอสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและสองนะคะ ของโรงเรียนอนุสรณ์สุภมาศนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนออนไลน์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของวัสดุและอุปกรณ์ในงานประดิษฐ์นะคะ ในวิชาการงานอาชีพค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวัสดุและอุปกรณ์ในงานประดิษฐ์เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยเนาะ เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะคะว่าวัสดุที่ใช้ในงานประดิษฐ์เนี่ยเราจะแบ่งได้ออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ แบ่งได้ออกเป็นสามประเภท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประเภทแรก ประเภทที่สอง และประเภทที่สามจะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือวัสดุธรรมชาตินะคะ เช่นผักตบชวา กระจูด กก ป่านสอนนารายณ์ ไผ่ มะพร้าว ฟางข้าว หญ้าแฝก เปลือกข้าวโพด เปลือกหอย เกล็ดปลา รังไหม ก้อนหิน กิ่งไม้ ใบไม้แห้งนะคะ สิ่งของพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติแบบธรรมชาติเลย จะไม่มีสารเคมีเจือปนใดๆ ของพวกนี้นะคะ และสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ของตกแต่งได้หลายรูปแบบเลยนะคะ เอ่อ เช่นนะคะ เอ่อ ดอกไม้จากรังไหมนะคะ กล่องกระดาษทิชชู่จากผักตบชวา หรือว่าที่ใส่ของจากกะลามะพร้าวก็ได้นะคะ หรือว่าตุ๊กตาจากเปลือกข้าวโพดนะคะ หรือว่ากระเป๋าสานจากหญ้าแฝกนี่ก็ได้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นต้นนะคะสำหรับวัสดุธรรมชาติ โดยอันรูปสี่รูปที่ครูนำมาให้ดูนะคะ รูปแรกนักเรียนเห็นไหมคะที่เป็น เอ่อ เป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าป่าน ป่านสอนนารายณ์นะคะ ป่านสอนนารายณ์จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ อันที่สองจะเป็นเกล็ดปลา อันที่สามเป็นรังไหม รังไหมที่ได้มาจากตัวไหมอะค่ะ จะเป็นแบบนี้ อันที่สี่คือเปลือกของข้าวโพดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันที่สอง อันที่สองเป็น เอ่อ วัสดุสังเคราะห์นะคะ วัสดุสังเคราะห์ เช่น กระดาษ ผ้า พลาสติก โลหะ ยาง ปูนปลาสเตอร์นะคะ พวกนี้นะคะ เป็นวัสดุที่เกิดจากการสังเคราะห์ด้วยสารเคมี หรือนำวัสดุธรรมชาติต่างๆนะคะ มาดัดแปลงด้วยกรรมวิธีต่างๆนะคะ เอ่อ วัสดุสังเคราะห์พวกนี้นะคะ สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ได้ก็เช่นพวกกล่องใส่กระดาษทิชชู่จากกระดาษแข็ง หรือว่าดอกไม้ประดิษฐ์จากถุงพลาสติก หรือว่ากระเป๋าผ้า อ่า อย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นกระปุกออมสินที่ทำจากปูนปลาสเตอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะ เป็นวัสดุที่เกิดจากฝีมือของมนุษย์ที่ทำขึ้นมานะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอันที่สาม เป็น เศษวัสดุเหลือใช้ นะคะ เศษวัสดุเหลือใช้เนี่ย อาจจะเป็นวัสดุธรรมชาติ หรือวัสดุสังเคราะห์ก็ได้นะคะ ที่เหลือจากการใช้งานแล้ว เป็นวัสดุที่แบบใช้งานไปแล้วอะค่ะ เหลือเป็นเศษเหลือมาอย่างเช่น เศษกระดาษ ลังกระดาษ เศษไม้ไหมพรม ด้าย เศษผ้า เศษโฟม ขวดน้ำ หรือว่าเป็นพวกพลาสติกก็ได้นะคะ เศษวัสดุพวกนี้นะคะ สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของได้มากมายเหมือนกันนะคะ เช่น เช่นอะไรที่ใส่ปากกาจากแกนกระดาษชำระนะคะ หรือว่ากระกระเป๋าผ้า เอ้ย กระเป๋าจากเศษผ้า อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ที่รองแก้วจากเศษผ้า หรือว่าถุงอะค่ะ ถุงผงซักฟอกอะค่ะ ก็สามารถนำมาเย็บเป็นกระเป๋าได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือเศษวัสดุเหลือใช้นะคะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นเอ่อวัสดุใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูอุปกรณ์กันว่าอุปกรณ์ในงานประดิษฐ์เนี่ยมีอะไรบ้าง นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันอย่างรวดเร็วหน่อย นะคะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ในการสร้างชิ้นงาน นะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์นะคะ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการทำงานเนาะ ดังนั้นจึงเราจึงต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะงาน และต้องคำนึงถึงความปลอดภัย รวมถึงรู้จักการเก็บรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดี และหมั่นบำรุงรักษาอย่างถูกต้อง เพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ และเครื่องมือโดยที่เราไม่ต้องซื้อใหม่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอุปกรณ์ในการสร้างชิ้นงานมีอะไรบ้าง อันนี้นะคะก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปะติดชิ้นงาน โดยแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติความเหนียวที่แตกต่างกัน อย่างชิ้นแรกก็คือ ชิ้นแรกคือกาวลาเท็กซ์ กาวลาเท็กซ์เนี่ย เราเคยเห็นกันบ่อยๆนะคะ ในโรงเรียนในสหกรณ์โรงเรียนก็มีขายนะคะ อันนี้เราจะเป็นแบบ basic basic เลยที่เราใช้ในงานประดิษฐ์นะคะ เอ่อ การใช้งานของกาวลาเท็กซ์นะคะ ก็คือใช้ปะติดวัสดุประเภทกระดาษ ประเภทไม้หรือว่าผ้านะคะ เวลาใช้งานนะคะ ต้องทากาวบนวัสดุเนี่ยทิ้งไว้สักครู่ ให้กาวมีลักษณะแบบแห้งหมาดๆเลยนะคะ เราจึงจะประกอบ และปะติดชิ้นงานได้ นะคะ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของกาวลาเท็กซ์ ส่วนอันต่อไปหลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับกาวชนิดนี้นะคะ คือกาวตาช้าง กาวตาช้างเนี่ย ความเหนียวของเขาเนี่ย ถือได้ว่าเป็นกาวที่เหนียวมากๆ แบบกาวชนิดแบบติดทนนานเลยนะคะ ใช้ กาวตาช้างเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ปะติดวัสดุประเภทแก้ว ประเภทเซรามิก พลาสติก โลหะ หรือว่าไม้ก็ติดได้เหมือนกัน กาวชนิดนี้นะคะ แห้งเร็วมากๆ แค่เราปาดลงไปปุ๊บ รอไม่ ไม่ถึง ไม่ถึงห้านาที เอ๊ะ หรือว่าไม่ถึงห้าวิ กาวก็แห้งแล้วนะคะ จึงควรระมัดระวังเวลาจะใช้ ด้วยนะคะ เมื่อมันติด ติดที่มือเราขึ้นมาแล้วเนี่ย การจะล้างออกเนี่ย จะล้างออกได้ยากมากๆเลยนะคะ เราจึงต้องระวังในการใช้ด้วย อันต่อไปนะคะ อันนี้คือกาวซิลิโคนชนิดหลอด กาวซิลิโคนชนิดหลอดอันนี้นะคะ จะใช้ปะติดวัสดุประเภทไม้ พลาสติก แก้ว กระจก หรือว่าเซรามิก อลูมิเนียม โลหะนะคะ กาวชนิดนี้นะคะ จะยึดติดได้ดีกับพื้นผิวที่ทาสีแล้วด้วยนะ อย่างเช่นผนังบ้านของเรานะคะ แต่ว่าจะ การรอระยะเวลาการแห้งเนี่ย จะแห้งค่อนข้างช้าหน่อย นะคะ ส่วนอันต่อไปอันนี้เป็น กาวแป้งเปียก กาวแป้งเปียกเนี่ยใช้จะใช้ปะติดกับวัสดุประเภทกระดาษ เช่น งานพวกงานหน้ากากเปเปอร์มาเช่นะคะ แต่ไม่ควรใช้กับกระดาษที่มีความบางมากๆ เช่นกระดาษสานะคะ เพราะว่าจะทำให้กระดาษนี้เปื่อยยุ่ยแล้วมันก็ย่นได้นะ ต่อไป ต่อไปอันนี้เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ เราจะเรียกชิ้นนี้ว่ากาวซิลิโคนชนิดแท่ง กาวชนิดนี้เราจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมในการทำด้วยนะคะ เช่น ปืนยิงกาวนะคะ จะใช้คู่กับปืนยิงกาวนะคะ สำหรับปะติดวัสดุประเภทไม้ พลาสติก แก้ว หรือว่าก้อนหิน หรือว่าเปลือกหอย อันนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ การใช้งานของกาวซิลิโคนชนิดแท่ง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไป อันนี้เป็นวัสดุที่ใช้ในการออกแบบ สร้างและตกแต่งชิ้นงาน อ่ะ อย่างแรกเลยคือ ไม้บรรทัด นะคะ ไม้บรรทัดการใช้งานของเขาเนี่ยก็คือใช้วัดระยะเพื่อกำหนดขนาดของชิ้นงานของเรา และกำหนดตำแหน่งที่เราจะทำเครื่องหมายบนชิ้นงานด้วยนะคะ การดูแลรักษานะคะ ไม้บรรทัดคือเราไม่ควรจะบิด ไม่บิดไม่งอไม้บรรทัด ไม่เคาะไม้บรรทัดกับของแข็ง หรือไม่ควรเอาไม้บรรทัดไปเคาะกับโต๊ะนั่นเองนะคะ หลังจากการใช้งานไม้บรรทัดควรเก็บใส่ซองวางไว้ วางไว้ในที่ที่หยิบใช้ได้สะดวกนะคะ อันที่สองนี่ก็ง่ายๆเลย กระดาษ ในการออกแบบสร้างชิ้นงานเราก็ต้องใช้กระดาษเนาะ การใช้งานก็คือการใช้ออกแบบชิ้นงานนะคะ การดูแลรักษาก็คือ ควรเก็บในที่แห้ง ในที่แบบแห้งสนิทเลย และ ในที่ที่ไม่ทำให้กระดาษมันยับได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นเก็บใส่ในแฟ้ม หรือว่าเอ่อเก็บวางไว้บนชั้นหนังสือพวกนี้นะคะ อันต่อไปก็คือ กรรไกร กรรไกรเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างก็คือกรรไกรที่ใช้ตัดกระดาษ และกรรไกรที่ใช้ตัดผ้า สองอย่างนี้จะต้องแยกกันนะคะ กรรไกรตัดกระดาษก็คือตัดกระดาษ ตัดผ้าก็คือตัดผ้านะคะ กรรไกรนะคะ การใช้งานของเขาก็คือใช้ตัดวัสดุเป็นเส้นเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะคะ เป็นหรือผืนบางๆนะคะ เช่นตัดเชือก ตัดด้าย ตัดผ้า ตัดกระดาษ ตัดพลาสติกนะคะ ให้ขาดออกจากกัน นะคะ การดูแลรักษากรรไกรนะคะ แต่ละชนิด ควรใช้ตัดวัสดุที่เหมาะสมเท่านั้น อย่างที่เคย อย่างที่บอกไปนะคะ กรรไกรตัดผ้าก็ควรตัดเฉพาะผ้า ไม่ควรนำไปตัดอย่างอื่น ไม่ควรนำไปตัดโลหะ และไม่ควรทำกรรไกรตกพื้น เพราะจะทำให้บิดเบี้ยวจนตัดวัสดุไม่ได้ หลังการใช้งานควรเช็ดให้สะอาด หยอดน้ำมันที่จุดหมุน และเก็บใส่ซองด้วย อ่ะ อันต่อไปนะคะ มีดคัตเตอร์ มีดคัตเตอร์เนี่ยนะคะ การใช้งานของเขานะคะ ใช้กรีด กรีดวัสดุที่มีความบาง เช่น กระดาษ หรือว่าพลาสติกนะคะ ให้เป็นรอยแยกขาดออกจากกันเป็นชิ้นส่วน นะคะ และการดูแลรักษาของเขาหลังจากการใช้งานเช็ดทำความสะอาดแล้วเนี่ย เก็บไว้ในซอง เมื่อใบมีดหมดความคมแล้ว เราก็เปลี่ยนมีดใบใหม่ และมีดใบเก่านะคะ ห่อกระดาษหนาๆหลายๆชั้น และมัดไว้ก่อนนำไปทิ้ง เพื่อเวลาที่พนักงานมาเก็บขยะเนี่ย จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุขณะทำงานนะคะ อ่ะ อันต่อไปคือ มีดแกะสลัก มีดแกะสลักนะคะ การใช้งานของเขาคือใช้สำหรับแกะวัสดุที่มีเนื้ออ่อน เช่น ผัก ผลไม้ หยวกกล้วย หรือว่าแกะสบู่ก็ได้นะคะ ให้มีลวดทรงและลวดลายตามที่เราต้องการนะคะ และในการดูแลมีดแกะสลักก็คือ ไม่ควรทำให้มีดตกจากที่สูง เพราะจะทำให้เสียความคม และเราต้องลับมีดให้คมอยู่เสมอ มีดแกะสลักนะคะ เวลาทุกครั้งที่จะใช้งานเราต้องมั่นใจว่ามีดเนี่ยมีความคม มีความคม เพราะว่า ถ้ามีดไม่คมแล้วเนี่ย เรานำมาแกะสลัก มันจะทำให้เสีย มันจะทำให้เสีย เอ่อ เสียรูปไปเลยนะคะ เพราะว่ามีด มีดต้องคมมากๆ เพราะว่าเวลากรีดเนี่ย มันจะต้องกรีดเป็นเส้น เป็นเส้นแบบเส้นคมๆ เป็นแนวกลีบไปเลยนะคะ หลังจากการใช้งานนะคะ ต้องเช็ดใบมีดให้แห้ง ให้สะอาด แล้วทาด้วยน้ำมันกันสนิม และต้องเก็บให้มิดชิด โดยไม่ให้ ใบมีดเนี่ยมากระทบกัน อ่ะ อันต่อไปคือ เลื่อยฉลุ เลื่อยฉลุอันนี้นะคะ ใช้สำหรับ ตัดไม้ที่มีแผ่นบางๆ เช่น ไม้อัด นะคะ ใช้สำหรับตัดไม้อัด แล้วก็สามารถใช้ฉลุลวดลายตามที่เราต้องการเลย นะคะ หลังจากการใช้งานนะคะ เช็ดทำความสะอาดและถอดใบเลื่อยมาชโลมด้วยน้ำมันกันสนิม และชโลมน้ำมันด้วยส่วนที่เป็นโลหะต่างๆนะคะ และเก็บใส่กล่องเครื่องมือ อันต่อไปเป็น ค้อนและตะปู นะคะ ค้อนเนี่ยก็ใช้ตอกใช้ตีใช้ทุบสำหรับขึ้นรูปวัสดุ และตะปูเนี่ยก็ช่วยยึดชิ้นงานโดยจะใช้ร่วมกับค้อน ค้อนกับตะปูนี่คือก็จะใช้ร่วมกันนะคะ หลังจากการใช้งานนะคะสำหรับค้อนนะคะ เช็ดทำความสะอาดค้อนให้เรียบร้อย และทาน้ำมันตรงส่วนที่เป็นสนิมเพื่อกัน เอ้ย ตรงส่วนที่เป็นโลหะเพื่อกันสนิมต้องขออภัยด้วยนะคะ ส่วนตะปูนะคะ เมื่อยังไม่ได้ใช้ให้แยกขนาดและเก็บไว้ในกล่อง ค่ะ ส่วนอันต่อไปคือ คีม คีมนะคะ ใช้สำหรับจับ ตัดแล้วก็ดัดวัสดุประเภทโลหะ เช่น ตัดลวด ดัดลวดให้เป็นรูปทรงนะคะ หลังจากการใช้งานนะคะ ให้เช็ดทำความสะอาด และชโลมน้ำมันให้ทั่วส่วนที่เป็นโลหะ และเก็บใส่กล่องเครื่องมือเอาไว้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่สอง ตอนที่สองนะคะเป็น เอ่อ อันแรกก็คือ สว่าน สว่านอันนี้ง่ายๆเลย ใช้เจาะรูวัสดุประเภทโลหะ หรือว่าเจาะรูไม้ก็ได้นะคะ หลังจากการใช้งานนะคะ ถอดดอกสว่านออก และเช็ดให้สะอาด แล้วเก็บในกล่องเครื่องมือ อันนี้ง่ายๆ อ่ะ อันต่อไป มีใครหลายๆคนก็รู้จัก แต่ว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้จักนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า สะดึง สะดึงนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับขึงผ้าให้มันตึง สำหรับขึงผ้าให้ตึงสำหรับใช้การปักผ้าเพื่อเป็นลวดลายต่างๆ สะดึงนะคะ หลังจากการใช้งานนะคะ เช็ดให้สะอาดและประกอบสะดึงให้เข้าชุดกัน หมุนล็อกให้แน่นและเก็บใส่กล่องเครื่องมือ อ่ะ อันต่อไปนะคะเป็น แปรงทาสี อันนี้เราเคยเห็นกันบ่อยๆนะคะ ใช้สำหรับงานระบายสี ทาสี แล้วก็เพ้นสีนะคะ หลังจากการใช้งานนะคะ ล้างให้สะอาดและทิ้งไว้ให้แห้ง และจึงเก็บเข้ากล่องเครื่องมือ หากเราล้างไม่สะอาด สีที่ยังอยู่ในแปรงนะคะ เมื่อมันสีแห้ง แปรงก็จะแข็ง พอแข็งแล้วมันก็จะเอามาใช้ไม่ได้นะคะ ส่วนอันต่อไปที่เป็นเห็นแบบเหมือนตุ๊กตาหลายๆสีนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นแม่พิมพ์ปูนปลาสเตอร์นะคะ เออเป็นเหมือนเป็นต้นแบบในการหล่อวัสดุนะคะ เป็นหล่อปูนปลาสเตอร์ให้เป็นรูปทรงต่างๆ ที่เราเคยเห็นตามงานวัดนะคะ เขาจะเทปูนปลาสเตอร์ใส่แม่พิมพ์ แล้วพอปูนแห้งแล้วเขาก็จะแกะแม่พิมพ์ออกมา ก็จะเป็นลวดลายตามสัตว์ต่างๆ ที่เราไปเล่นระบายสีกันที่งานวัดนะคะ หลังจากการใช้งานนะคะ ล้างแม่พิมพ์ให้สะอาดนะคะ ล้างคราบปูนให้หมดและทิ้งให้แห้ง แล้วก็เก็บเข้ากล่องเพื่อสำหรับการใช้งานครั้งต่อไป นะคะ อ่ะ ส่วนต่อไปคือ กระดาษทราย กระดาษทรายนะคะ การใช้งานของเขาเนี่ยก็คือใช้ตกแต่งผิวชิ้นงานให้เรียบ และหรือว่าใช้ขัดสนิมบนผิวโลหะได้เหมือนกัน กระดาษทรายนะคะจะแบ่งตามความละเอียดโดยกำหนดเป็นเบอร์นะคะ เช่นเบอร์ศูนย์ศูนย์ เบอร์ศูนย์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สองนะคะ กระดาษทรายเบอร์น้อยๆค่ะ อย่างเช่นเบอร์ศูนย์อย่างเงี้ยจะมีความละเอียดน้อย ส่วนเบอร์สูงๆอะค่ะ อย่างเช่นเบอร์สองขึ้นไปเงี้ยจะมีความละเอียดมากนะคะ จะมีความสากมากๆ เราคือเราก็คือต้องควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานเนาะ อ่ะ อันต่อไปหน้าสุดท้ายแล้ว วัสดุที่ใช้ตกแต่งงาน สีแต่ละสีเนี่ยการใช้งานเราก็จะแตกต่างกันนะคะ อันแรกคือ อันแรกคือสีโปสเตอร์นะคะ จะใช้กับวัสดุประเภทกระดาษ แผ่นไม้ หรือว่าใช้กับปูนปลาสเตอร์นะ ส่วนอันที่สองคือ สีอะคริลิก สีอะคริลิกใช้ในงาน paint แก้ว เคยเห็นการ paint แก้วไหมคะ อันนั้นนะคะ เราเขาจะใช้สีอะคริลิก ใช้ paint แก้ว หรือว่า paint กระจกนะคะ นั่นคือสีอะคริลิก อันต่อไปคือสีน้ำมัน สีน้ำมันเนี่ยจะใช้กับวัสดุประเภทไม้และโลหะนะคะ หรือว่านำสีเนี่ยไปผสมกับแป้งหรือว่าดินสังเคราะห์ เพื่อให้แป้งหรือว่าดินนั้นเนี่ยมีสีขึ้นมาเพื่อใช้ทำดอกไม้ประดิษฐ์ นะคะ ต่อไป อันที่สี่คือสีย้อม อันนี้ที่ให้ดูคือเป็นสีย้อมผ้านะคะ สีย้อมนะคะจะใช้กับวัสดุประเภทผ้าหรือว่าเชือกนะคะ หรือว่าตอกไม้ไผ่ก็ใช้ได้นะ ใบลาน ผักตบชวานะคะ ก็ใช้สำหรับย้อมเพื่อให้เราได้สีที่ต้องการนะคะ ส่วนสองอันสุดท้ายนะคะ มีคุณสมบัติที่เหมือนกันเลยก็คือ แลกเกอร์และ น้ำมันวานิช สองอย่างนี้นะคะ จะเป็นวัสดุเพื่อเพิ่มความมันเงาให้กับชิ้นงาน โดยเอาสองอย่างนี้ค่ะ ทาที่ชิ้นงาน หลังจากเราขัดด้วยกระดาษทรายแล้วนะคะ สมมุติเราทำงานไม้เนาะ แล้วเราใช้กระดาษทรายขัดไม้เรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้แลกเกอร์หรือว่าน้ำมันวานิชเนี่ย ทาลงบนไปชิ้นงานของเรา และทิ้งไว้ให้แห้ง มันจะช่วยเพิ่มความมันเงาให้กับชิ้นงานของเรานะคะ เอ่อ แลกเกอร์ในปัจจุบันเนี้ยมีทั้งชนิดน้ำที่ใช้ทาและก็ชนิดฉีดพ่นด้วยนะคะ ส่วนน้ำมันวานิชเนี่ยจะใช้แค่ทาเท่านั้น อ่ะ ขอเตือนไว้ก่อนนะคะ แลกเกอร์และน้ำมันวานิชเนี่ยมีส่วนผสมของสารระเหยที่อาจเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจนะคะ หากเราสูดดมเป็นเวลานานนะคะ มันจะเป็นอันตรายกับเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำงานเกี่ยวกับสารระเหย เราจะต้องใช้ผ้าปิดปากปิดจมูกไว้นะคะ ตลอดจนกว่าเราจะทำงานเสร็จ นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ เอ่อมีแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ อ่าสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและสองนะคะอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ